มาทุกคนพร้อมแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนกดสมุดนะครับ แล้วกดสมุดสะสมตัวละครสีเขียว จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนกองทุกอย่างเป็นสีเขียว ซึ่งเราก็กองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เป็นออทั้งหมดเลย เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาท่านเทพว่ายน้ำดาวแดงนะทุกคน จะมีหรือไม่มีก็ได้ ให้กดเข้ามานะครับ ที่ตัวละครท่านเทพว่ายน้ำดาวแดง แล้วเราก็ขอพรทุกคน ท่านเทพ เพจอิจิเรานะครับ จะเปิดตู้เทศกาลพันปีคริสต์มาสสิ้นเดือนนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ 10 สเต็ป อยากได้ป้าพันปีตัวใหม่กับเนมุตัวใหม่นะครับ ขอท่านเทพทรงอวยพรให้ได้2ตัวนี้ ภายใน 10 สเต็ปไม่เถิด หรือได้ก่อนก็ดีนะ จะได้จบไปนะครับ แล้วจากนั้นให้ทุกคนหันท่านเทพไปทางขวาท่านเทพเอง 90 องศา แล้วให้รำทั้งหมด 4 รอบนะครับ 1 2 3 4 โอเค ท่านเทพรำให้เราแล้วทุกคนรอยรับพร ตู้ฟรีรายวันนะครับ ไปครับ อุ้ย อุ้ยลุงเลย ได้อะไรอ่ะ เทศกาล
奇跡だろうと何だろうと
ตัวอะไรมา
起きてることが全てだ。
โอ้โห อิจิโกะ 5/5 แล้วป่ะเนี่ย มีอีกไหม อีกสักตัวไม่ได้เหรอ แต่คือเพจอิจิเปิดได้อิจิโกะนะ สวัสดีคุณอย่าชื่อผมไหมนะครับ 15 สเต็ปไม่ได้ตู้อย่างละ2 โอ้ โอเค อันนี้คือตู้ฟรีรายวันนะครับ ไปแล้ว สำหรับตู้ฟรีพันปีนะครับ เปิดครั้งเดียวหายไปการันตี 5 ดาวนะครับ ไปครับ ลุ้นมาก ถ้าออกก็ดี
出ておいで。散歩拳銃。
อุ้ย ยังไม่มีทุกคน ตู้เทศกาลพันปีนะครับ คริสต์มาสสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ สเต็ปที่1 ไปครับ โอ้ ทุกคน โอ้โห สเต็ปแรก
吹っ飛ばせ、立ち風。
ไม่เป็นไร สเต็ปแรกเท่านั้นเองทุกคน มันแค่เริ่มต้นใช่ไหมครับ มันยังไม่ถึง <laughs> ที่เราคาดหวังเอาไว้ สเต็ป2นะครับ ไปครับ เฮ้ยทุกคน ตัวเด็กแล้ว <laughs> โอ้โห สเต็ป2 สเต็ป3นะครับ ไปครับ 2ตัว โอเค ป้าเนมุ ป้าเนมุ
いやー、たまに浴びる夏の日差しは
ไม่ใช่แล้ว
気持ちいいな。
อุ้ยคิทาเกะว่ายน้ำมีแล้ว ป้าไม่ใช่เสียงผู้ชาย step 3ออกแล้ว ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่มีหลุด rate มันแค่หลังตู้เฉยๆตู้นี้มีหลุด rate นะทุกคน 6% ไม่มีหลุด rate อีกสักตัวไหมอ่ะ step 3ได้ อุคิทาเกะว่ายน้ำนะครับ step 4ไปครับ วิลุง พันเทพ เนมูป้า
夏の訪れを感じますね。
วินาโอ ยังไม่มีนะ แต่ว่า ไม่อยากได้ ยังไม่มีแต่ไม่อยากได้ อะ ไปต่อเผื่อมีเพิ่ม หวังว่าจะออกเพิ่มก็ดี มีไหมเนี่ย โอ้ไม่มีด้วย แต่ยังไม่มีนานาโอะนะเพจเรา ต่อไปนะครับ step 5อันนี้การันตี5ดาว ไปครับ เราต้องอยู่เฉยๆไปทุกคน นิ่งๆไว้ รอลุ้น
喜んでくれるかな。
โมโม มีแล้วว่ะ อย่างน้อยป้าเนมุก็ได้ เอากล่องมาเพิ่มก่อน ที่ราคาคืออะไร ไปโมโมนี่พอเลย มีแล้ว โอ้โห คือมันออกอะทุกคนมันก็ออกแหละ แต่มันออกแบบไม่ใช่หน้าตู้ไง อีก5 step ที่เราตั้งไว้ step 6นะครับ ไปครับ 3ตัว โอ้ทุกคน โอ้
天才と言ってもらおうか。
มันจะ กล่องบวก8ไหมเนี่ย คือกลัวมากที่อย่างน้อยถ้าเกิดมันไม่ได้ เนมุกับป้า เอาอิซเนะมาให้กล่องบวก8ก็ได้นะ step 7 step 7ไปครับ โอ้ทุกคน
僕は最後まで。
มันจะไม่ออกแล้วอะยังอีก3ครั้ง 8 9 10 นี่แหละ ลองเชื่อมั่นทุกคนละครเทพไปเราเชื่อมั่น step 8ไปครับ 3ตัว มา พอท่านเทพทรงอวยพรใช่ไหมครับ
クリスマスカードをお届けに来ました。
เห็นป่ะ เห็นป่ะทุกคน เห็นไหม พอพูดว่าท่านเทพทรงอวยพรปุ๊บ มาเลยไหมครับ สุดยอดไหมครับ คุณ SA ท่านเทพต้องสุดยอดที่สุดนะ อ่ะ ต่อ เผื่อได้หน้าตู้อีกไงทุกคน ในมูหนึ่งตัวแล้ว ตอนนี้เพจเราโล่ง กล่องบวก8แล้ว แล้วได้ตัวข้างมาตีกิลฟินซี่ไกด้วย พอดีนะ เพราะว่าไม่ต้องหานิวคริสต์มาสแล้ว
私は。
ใช้เป็นตัวข้างในการบูตกรณีไม่ตรงเงื่อนไขก็ได้
あの。
อ่ะ ล็อก1ตัว ได้แล้ว ต่อไปสเต็ป9นะครับ ไปครับ อุ้ย อุ้ย
大切なお客様ですからね。
ไม่ใช่แล้ว เสียงผู้ชายมาปุ๊บก็คือ
存分におもてなしさせていただきますよ。
ยูมิจิกะ โอ้ มีแล้ว คือถามว่ามันเกลือ อย่างนั้นเลยไหม ก็ไม่เกลือทุกคน เพราะว่ามันก็ออกแต่มันออกแบบ อีกสักตัวไหม แต่อย่างน้อยอ่ะ ตอนนี้โล่งใจหนึ่งอย่างที่ว่า อย่างน้อยก็ได้ตัวที่ต้องการ1ตัวแล้ว แล้วก็ได้กล่องหมวก8แล้ว ไม่ต้องแบบว่าไปจนถึง25อะไรอย่างนั้น ไม่ได้ทุกคนเพจเราไปไม่ได้จริงๆ25อุ้ย
この世界のすべてに平和の祈りを捧げよう。
ฮาริเบล อ่ะ อันนี้ออก2ตัวนะครับ ก็คือ ยูมิจิกะกับฮาริเบลคริสต์มาส สเต็ป10นะครับ การันตี5ดาวไปฮะ
喜んでくれるかな。
โมโมอีกแล้ว ทุกคนโมโมอีกแล้ว ป้าต้องออก เอ้ย มันอาจจะมีข้างหลังใช่ไหม ตัวออกเพิ่มเติมใช่ไหม อาจจะเป็นป้าหรือว่าอิซเนะก็ได้ ที่รักอะไรคุณมุเกนไปก่อนเลยโมโมเนี่ยไปก่อนเลย เยอะแล้ว โมโมเนี่ยเยอะแล้ว
喜んでくれるかな。
<laughs> ท้อใจ โอ้โห โอ้ท้อใจ อีกตัวไหม <laughs> ท้อใจอ่ะทุกคนจริง อ่ะ โอเค พอแล้ว ถ้าแฟนเพจขอมานะ ขอหลายท่านเหลือเกิน สเต็ปเดียวพอนะ ถ้ามันเกลือก็จบไปนะ ไม่ไปต่อนะ พอแล้ว สเต็ป11นะ แถมให้แฟนเพจ ไปครับ 3ตัว อ่ะ ทุกคน3ตัว
前。
พอ สรุปเปิดไปทั้งหมด 11 สเต็ปใช่ไหมครับ ได้มา 10 ตัว ก็คือได้ตั้งแต่อุคิทาเกะว่ายน้ำครับ ไล่จนถึงโมโมะเนี่ยทุกคน โมโมะ3ตัว ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้เนมุมา คือถ้าเกิดไม่น่าตู้มาผมต้องไปต่อทุกคนเพื่อเอากล่องบวก8น่ะ ยังโชคดีเช่นเทพยังทรงอวยพรให้ได้มา